เพราะเมืองไทยคือเมืองหลวงของสตรีทฟู้ด มีอาหารริมทางที่ทั้งอร่อย ทั้งถูก และก็มีให้เลือกกินมากมาย ขายกันตั้งแต่เช้าจรดค่ำ ค่ำจรดเช้า สีสันริมทางเหล่านี้ไม่ได้มีดีแค่ความอร่อย แต่ยังมีเรื่องราวการต่อสู้และอุปสรรคนานับประการกว่าจะประสบความสำเร็จมาเป็นเชฟข้างถนนอย่างในทุกวันนี้
สวัสดีครับคุณผู้ชมเจอกันอีกแล้วนะครับในรายการเชฟข้างถนน รายการที่จะพาคุณไปอร่อยริมทางแล้วอิ่มกลับบ้านพร้อมกับแรงบันดาลใจ กับผมจอห์นสันมาเฟียฟุตบาทมาทะเลนครับ แต่คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจไปนะครับผมมาเฟียอย่างผมเนี่ยไม่ได้จะไปรีดไถค่าคุ้มครองจากใครนะครับแต่ว่าหน้าที่ของผมก็คือจะไปตามถนนหนทางตามตรอกซอกซอยซอกเล็กซอกน้อยต่างๆเพื่อที่จะตามหาร้านเด่นร้านดังร้านอร่อยนะครับผมที่มีเรื่องราวนะครับผมการต่อสู้ยืนหยัดกว่าพวกเขาจะสำเร็จได้หนังเช่นทุกวันนี้เขาต้องผ่านอะไรมาบ้างครับรายการของเรานะครับอยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่กำลังเหนื่อยกำลังท้อหรือว่ากำลังสิ้นหวังนะฮะในการทำมาหากินได้เห็นว่านะครับคนธรรมดาธรรมดาอย่างพ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายของอยู่ข้างถนนเนี่ยกว่าเขาจะมีทุกวันนี้เขาต้องผ่านอุปสรรคมาเยอะแยะมากมายพวกเขาประสบความสำเร็จได้คุณก็ทำได้เช่นกันครับและเชฟข้างถนนของเราในวันนี้นะครับเขาเป็นเจ้าของร้านปลาเผาชื่อดังย่านวัชรพลเส้นทางความสำเร็จของเขานั้นต้องผ่านการลองผิดลองถูกมามากมายกว่าจะมาถึงวันนี้ได้และเขาคนนั้นก็คือเฮียไพฑูรย์เจ้าของร้านเมี่ยงปลาหมุน 5 แยกวัชรพล
ร้านนี้ยังไงล่ะคะ ร้านเมี่ยงปลาหมุน 5 แยกวัชรพลแหม่ชื่อก็บอกสถานที่ตั้งอยู่แล้วนะคะ ถ้าเห็นเต็นท์ใหญ่ๆ แถว 5 แยกวัชรพลเมื่อไหร่ แปลว่าคุณมาถูกร้านแล้วล่ะค่ะ หมุนหมุนเผาเผาอยู่ตรงนี้มากว่า 8 ปีแล้วค่ะคุณผู้ชม แต่ถึงแม้ว่าชื่อร้านจะเป็นเมี่ยงปลาหมุน แต่ร้านนี้ไม่ได้มีดีแค่ที่ปลาหมุนอย่างเดียวนะคะ เพราะว่ายังมีเมนูเด็ดอีกมากมาย เช่น กุ้งเผาชุดใหญ่ ข้าวผัดปูชามโต และก็สารพัดอาหารอีสานที่ต้องบอกเลยว่าแซ่บหลายเด้อ แต่เมนูดาวจรัสแสงของร้านนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยล่ะค่ะคุณขา นอกจากชุดเมี่ยงปลาหมุนนี่เอง เมนูสุด healthy สำหรับคนรักสุขภาพ เพราะที่ร้านจัดหนักจัดเต็มค่ะ ด้วยเครื่องเคียงเป็นผักสดๆ สะอาดปลอดสารพิษ 100% ไว้สำหรับกินคู่กับปลาทับทิมไซส์กำลังพอเหมาะพอเจาะที่สดถึงขีดสุด เนื้อแน่นไร้กลิ่นคาว เมื่อถูกนำไปย่างบนเตาหมุนที่สั่งทำพิเศษของทางร้าน หมุนแล้วก็หมุนอีกค่ะ หมุนแล้วหมุนอีก รับรองเลยว่าทุกท่านนะคะ จะได้ทานปลาที่สุกเสมอกันทั้งตัว ตั้งแต่หัวจรดครีบหางกันเลยทีเดียว โอ้ยอะไรจะขนาดนั้นคะเนี่ย และความพิเศษสุดของร้านนี้ก็คือ ที่ร้านเนี่ยจะไม่มีการเผาปลาทิ้งไว้ให้เสียรสชาตินะคะ คุณลูกค้าจึงมั่นใจได้ว่า คุณจะต้องเจอกับปลาเผาที่เนื้อแน่นฉ่ำน้ำไม่ใช่เนื้อปลาที่แห้งกร้านแข็งโป๊กค่ะ เนื้อปลาที่เนี่ยหวานหวานฉ่ำๆจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดของร้าน เห็นภาพเลยใช่ไหมคะคุณขา มันซีดแซ่บอร่อยฟินลืมอิ่มกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ เห็นร้านนี้เป็นเต็นท์ริมถนนแบบนี้ เขาบอกว่ามีลูกค้ามากมายค่ะ ทั้งเซเลบคนดังตบเท้าเข้ามากินร้านจนทะลักทะล้น เจ้าของร้านเองก็เลยต้องขยายร้านมาอีกฝั่งกันเลยทีเดียว เกริ่นมาซะยืดยาวขนาดนี้ <laughs> อยากจะเจอเจ้าของร้านกันแล้วล่ะเซ่ เจ้าของร้านเนี่ยชื่อเฮียทูนค่ะ เขารอคุณผู้ชมอยู่แล้ว ช่วงหน้าห้ามพลาดกันเลยนะคะ
วันหนึ่งเขาออกไป
ครับ
เราก็ต้องหยุดร้านเลยใช่ไหม
ช่วงแรกๆตอนที่เปิดร้านใหม่ๆเนี่ยขายได้แค่วันละ 5-6 ตัวเท่านั้นนะครับแล้วทำไมตอนนั้นเฮียถึงไม่ถอดใจล่ะครับ
สู้ให้มันสุดๆ
มีโอกาสได้ไปออกงานอีเวนต์ครั้งแรกเฮียก็ต้องเจอกับเหตุการณ์ปราบเซียนเลยเหรอครับ
เมี่ยงปลาเสียบแล้วหมุนหมุนปลาทับทิมก็หมุนหมุนไซกำลังน่ากินก็หมุนหมุนหมุนไปเผาไปจนขายดิบขายดีใครมาชิมก็ต้องติดอกติดใจและก็บอกต่อกันเป็นปากต่อปากค่ะกลายเป็นร้านฮิตร้านดังทั้งที่เป็นแค่เต็นท์ริมถนนนะคะความสำเร็จนี้ท่านได้แต่ใดมาคะไปฟังเฮียทูนเจ้าของร้านมาเปิดใจกับเราเป็นที่แรกเลยละค่ะ
สวัสดีครับเฮียทูนครับ
สวัสดีครับ
เฮียครับร้านเมี่ยงปลาหมุนของเฮียเนี่ยเปิดมา8 ปีแล้วนะครับจุดเริ่มต้นเนี่ยเป็นมายังไงครับ
จุดเริ่มต้นก็คือเราผมคิดอยากจะทำ ร้านอาหารในโซนนี้นะพอดีบ้านผมอยู่แถวนี้คือเป็นร้านเมี่ยงปลาเนี่ยมันไม่ค่อยมีในโซนนี้ไม่มีเลยผมเลยดึงร้านอาหารประเภทนี้ออกมาอยู่ใกล้ๆในโซนที่ผมอยู่
ครับ อือฮึ ครับ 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 ครับ
ผมก็เลยลองคิดทำดู
ครับผม
ก็คือกลายเป็นว่าเป็นไอเดียว่าเราทำเมี่ยงปลาหมุนขึ้นมา
ก่อนที่เฮียจะมาทำร้านอาหารเนี่ยนะครับเฮียทำอะไรมาก่อนครับ
ทำหนังสือพิมพ์อยู่สื่อสารมวลชนอยู่สยามกีฬา
ก็คือจริงๆแล้วก็มีงานประจำนั่นแหละ
ใช่แต่
เป็นงานประจำอยู่แต่ทำไมถึงมีความคิดมาเปิดร้านได้เฮียมันเกิดจากอะไรครับ
ก็คืออยากลองทำดู
ครับผม
ว่ามันจะทำได้ไหม
โอ้ก็คือจากความที่เฮียนะไม่ได้เป็นเรื่องทางด้านการทำอาหารมาก่อนเลยครับผม
ใช่เป็นคนชอบทานจะหา รสย่างปลาที่ใช้วิธีการย่างปลาแบบหมุนเนี่ย
ครับ ครับไม่มี
ไม่ มีย่างบนขาบนถังธรรมดาก็คือมันไม่มีอะไรแปลกใหม่
ครับ
ผมก็เลยลองคิดดูว่าสร้างเตา
อ่าฮะ
ย่างในลักษณะที่
ครับ
หมุนเอา
ครับ
เพราะว่ามันแปลกมันเป็นการจุดดึงดูดลูกค้าด้วยว่าทำไมต้องเป็นปลาหมุน
อ่าฮะ หลายๆคนที่ทำอาหารไม่เป็นเนี่ยมักจะจ้างพ่อครัวเก่งๆมาทำแทนแต่ทำไมเฮียกลับมีความคิดแบบว่าต้องมาทำเองล่ะครับเพราะอะไรครับ
การจ้างนะครับผมว่ามันก็ทำได้ในบางครั้งแต่ว่าจริงๆแล้วเราต้องเป็นก่อน
ครับ ครับ
ไม่งั้นเราไม่สามารถไปสอนลูกน้องเราได้สอนพ่อครัวแม่ครัวเราได้
อืม ครับ
วันหนึ่งเขาออกไป
ครับ
เราก็ต้องหยุดร้านเลยใช่ไหม
ช่วงแรกๆตอนที่เปิดร้านใหม่ๆเนี่ยขายได้แค่วันละ5-6 ตัวเท่านั้นนะครับแล้วทำไมตอนนั้นเฮียถึงไม่ถอดใจล่ะครับยังคิดที่จะสู้ต่อครับ
คือการทำอะไรแล้วเนี่ย
ครับ
ยังไม่ถึงที่จุดสิ้นสุดจริงๆเนี่ยอย่าเพิ่งไปล้มเลิกความคิด
ครับ อือฮึ
เรามั่นใจในคุณภาพของเรามั่นใจในอาหารของเรามั่นใจในรสชาติของน้ำจิ้มมั่นใจในสิ่งที่เราจะให้ลูกค้าเนี่ย
ฮะ
เราต้องให้มันสุดๆสู้ให้มันสุดๆ อาหารนะครับมันไม่สามารถที่จะไปบอกว่าเฮ้ยนี่อร่อยนะของผมอร่อยไปบอกคนโน้นคนนี้ว่าอร่อยอร่อยให้มาทานไม่ใช่เราต้องให้ลูกค้าบอกปากต่อปาก
ชอบชอบ อ่าฮะ อืม ครับ อ่า
จาก1เป็น2จาก2เป็น4 4เป็น6 4เป็น8อะไรครับค่อยๆไปอย่างเงี้ย
พอร้านเริ่มขายดีแล้วนะฮะก็มีโอกาสได้ไปออกงานอีเวนต์ครั้งแรกเฮียก็ต้องเจอกับเหตุการณ์ปราบเซียนเลยเหรอครับตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ
ผมได้รับการติดต่อจาก งานธงฟ้าก็ไปจัดงานที่สนามหลวง
ครับ
ที่รอบๆสนามหลวงเลยใต้ต้นมะขามฮะ
อือฮึ
ย่างปลาตรงนั้นคนเดียวเลย
อืม
ก็เราไปย่างปลาวันนั้นนะณวันนั้น200กว่าตัว
ครับ
โอ้โหคนเดียวเลยฮะแล้วกลางวันร้อนๆนะฮะ
แต่ที่เฮียเปิดร้านมาเนี่ยเฮียใช้เตาหมุนมาตั้งแต่แรกเลย
ใช่ใช่ก็ตั้งแต่ผมเริ่มคิดว่าจะทำร้านอาหารเนี่ยณตรงนี้ที่ผมมาเปิดเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นสถานที่ที่ใกล้บ้านเราจะทำอะไรอ่ะจะทำปลาหมุนคำว่าปลาหมุนเนี่ย
อือฮะ
มันต้องมีอะไรแปลก
อือฮะ
ไม่ใช่มาย่างอยู่บนเตามันต้องหมุนด้วยตัวมันต้องหมุนผมก็เลยสร้างเตาอันนั้นมาตั้งแต่ทีแรกเลย
อีกปัญหาที่หลายๆร้านต้องเจอเลยนั่นก็คือเรื่องของราคาวัตถุดิบที่มันแพงขึ้นนะครับอย่างเช่นมะนาวแพงบ้างละพืชผักที่มันขึ้นราคาบ้างละแต่ว่าเฮียเนี่ยไม่เคยขึ้นราคาของสินค้าที่ร้านเฮียเลยแล้วก็ไม่เคยลดคุณภาพของสินค้าด้วยนะครับผมมันเป็นเพราะอะไรครับเฮีย
คืออย่างนี้ผมคิดว่านะในภาวะของฤดูกาลมากกว่า
ครับ
มะนาวก็จะแพงอยู่ประมาณ3เดือน
อือหือ
เขาก็เดี๋ยวเขาก็จะลงเข้าภาวะปกติ
ครับ
เราอาจจะได้กำไรในช่วงนั้นน้อยหน่อย
อือฮึ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
เราก็อีก 7-8 เดือนเราก็ได้อยู่แล้วเราก็มะนาวลูกละ10 บาทผมก็ซื้อ ต้องใช้นะครับซีฟู้ดผมบอกได้เลยอย่าใช้กรดมะนาวหรือว่ามะนาวเทียมเป็นอันขาด
อืม ครับ
ลูกค้าทานรู้ครับ
อืม
มะนาวผมใช้วันหนึ่งเกือบกระสอบ1กระสอบ400ลูก ช่วงพีคมะนาว1กระสอบ 4,000 บาทผมยังต้องซื้อใช้
โอ้โห
แต่ผมบอกกับใจว่า
ครับ
ทำไมเราต้องยึดถือคุณภาพนี้ไว้
อือฮึ
มันไม่ได้แพงไปทั้งปีทั้งชาติ
ครับ
เขาก็มีฤดูกาลของเขา3 เดือนเขาลงแล้วในช่วงที่เขาลงเราก็ได้นั่นขึ้นมา
อือฮึ ก็เป็นเฉลี่ยกันไป
ใช่แต่มันก็ได้ลูก
ครับผม
ค้าเรายึดแน่นเพราะว่าได้รสชาติว่าโอเคในภาวะอย่างนี้คุณยังใช้อาหารคุณภาพอย่างนี้นะครับมันทำให้ผมอยู่ได้
อ่า ครับ ครับ ร้านเฮียเนี่ยเป็นร้านที่ทำกันสดๆเท่านั้นนะครับมีออเดอร์มาก่อนเราถึงจะเอาปลาเนี่ยมาเผาซึ่งลูกค้าบางคนเนี่ยเขาไม่เข้าใจเฮียมีวิธีรับมือกับลูกค้าเหล่านั้นยังไงครับ
เอาง่ายๆโดนลูกค้าบ่นมากที่สุด
ครับ
ว่าเอ้ยคุณขายดีแล้วทำไมคุณไม่ย่างไว้มาถึงทำไมผมต้องรอทำไมผมต้องจองมา
อือฮึ
ผมเป็นการฝึกลูกค้าตั้งแต่แรกๆเลยเพราะว่าอะไร1ผมจะไม่ย่างปลาคาขา
ครับ ปลาอะไรนะฮะ
ย่างปลาคาขาไว้คำว่าคาขาคือย่างเสร็จแล้ววางไว้บนขารอลูกค้ามาซื้อ
ปลาคาขา อ๋อ
ฝึกลูกค้าไว้เลยว่าคุณจะมาทานเนี่ยคุณโทรบอกผมคำเดียว
ครับ
เดี๋ยวผมบอกเวลาเลยเรื่องโต๊ะเรื่องอะไรผมจองไว้ให้เสร็จแล้วปลาผมย่างขึ้นโต๊ะบอกได้เลยคุณภาพฮะ
อ๋อ แนวคิดในการเปิดร้านของเฮียเนี่ยเฮียให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรมากที่สุดครับ
คุณภาพมาอันดับแรกเลยคุณภาพต้องได้ความสะอาดความสดแล้วก็การบริการตามมา
ครับ อือฮึ
การบริการลูกค้า
ครับ
ผมบริการลูกค้าแม้กระทั่งส่งตามบ้าน ผมฟรีหมดนะครับ
มีส่งตามบ้านฟรีเหรอฮะ
ฟรีครับ
โอ้ delivery ฟรี
ผมเปิดมาตั้งแต่เปิดผมก็ส่งฟรีณปัจจุบันนี้ 8-9 ปีผมก็ส่งฟรีอยู่
ระยะมีระยะ
10 กิโล
ทางภายในระยะ10 กิโลใช่ไหม
10 กิโล
ครับผม
ผมส่งฟรีเลยฮะปลาตัวเดียวผมก็ส่ง
ร้านของเฮียเรียกได้ว่าใครมากินเนี่ยก็เป็นต้องบอกต่อกันทั้งนั้นเลยตอนนี้มีลูกค้าเต็มไปหมดเลยวันนี้เฮียรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึก ภูมิใจนะประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งผมว่าในระดับของการทำงานการลงทุนการเปิดร้านอาหารถ้ามีลูกค้าตอบรับเราขนาดเนี้ย
ครับ อือฮึ ครับ
ซึ่งเราในภาวะเศรษฐกิจเนี้ยเราอยู่ได้เราพอที่จะเลี้ยงลูกน้องเราอยู่ได้มีพอการค่าเช่าค่ารายได้เนี่ยผมว่า
ครับ ครับ
ผมภูมิใจละ
ถ้าเกิดว่าตอนนี้นะครับมีคนที่อยากจะเป็นพ่อค้าแบบเฮียนะฮะแต่ว่ายังตั้งตัวไม่ได้สักทีนะฮะยังต้องเจอกับอุปสรรคทำให้เราเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จสักทีเฮียจะแนะนำพวกเขาเหล่านั้นยังไงครับ
การลงทุนในการทำธุรกิจนะฮะอันดับแรกคือตลาดคุณต้องมองให้ขาดก่อน
อือฮึ ครับ
ว่าคุณจะขายอะไร
อืม
คุณจะทำอะไรธุรกิจที่คุณจะเปิดขึ้นมาเนี่ยคุณจะทำอะไรก่อน
ครับ
ในสถานที่ที่คุณ จะไปเปิดเนี่ย
ครับ
อาหารชนิดนั้นเนี่ยมีอยู่เยอะไหม
ครับ
ไปเปิดเหมือนกันหมดในสถานที่เดียวกันมันก็ไม่ใช่ถูกไหมฮะมันก็แชร์ตลาดกันออกไป
ครับ
คุณทำอะไรที่แปลกใหม่กว่าเขาแล้วสู้ แล้วมั่นใจในคุณภาพของคุณ
ครับ
มั่นใจในสิ่งที่คุณทำออกมาให้ลูกค้าแล้วเนี่ยความประสบความสำเร็จเนี่ยมีแน่นอน
คุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าใครที่กำลังท้อแท้กำลังมีปัญหาในเรื่องของธุรกิจของตัวเองอยู่นะครับผมอยากจะให้ดูเฮียทูลเป็นตัวอย่างนะฮะสิ่งสำคัญของเฮียทูลเลยนั่นก็คือเรื่องของความมั่นใจนั่นเองนะฮะแต่ความมั่นใจเนี่ยมันมาจากพื้นฐานของเฮียที่เฮียคัดสรรสิ่งดีๆนะเรื่องแต่คุณภาพที่มันดีวัตถุดิบที่มันดีแล้วการใส่ใจทุกรายละเอียดนะฮะจึงทำให้เราเนี่ยประกอบธุรกิจด้วยความมั่นใจแม้วันแรกมันอาจจะยังไม่ได้ก้าวไปไกลแต่เราค่อยๆก้าวทีละก้าวอย่างมั่นคงนะครับผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งนะครับคุณก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างเฮียทูลแน่นอนครับ
การทำร้านอาหารต้องใส่ใจกับคุณภาพของอาหาร และก็เน้นการบริการลูกค้าให้มากๆค่ะ แล้ววันหนึ่ง พวกคุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างเฮียไพฑูรย์แน่นอนค่ะ และช่วงหน้าค่ะ บุกกันถึงหน้าเตากันอีกแล้ว เพื่อมาล้วงความลับจากเฮียทูลกันละค่ะ เคล็ดลับที่ทำให้เนื้อปลาหวานฉ่ำเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวเราจะได้รู้กันแล้วละค่ะ ผู้คนมากมายที่หลั่งไหลกันมา มีจุดมุ่งหมายเดียวกันนั่นก็คือปอปลาแสนอร่อยของร้านเมี่ยงปลาหมุน 5 แยกวัชรพล และตอนนี้ก็ได้เวลาที่เฮียไพฑูรย์จะมาเปิดเผยเคล็ดลับเมนูเด็ดให้พวกเราได้รู้กันแล้วล่ะค่ะ
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะเราก็อยู่บริเวณหน้าเตาหมุนซึ่งเป็นไอเดียของเฮียไพฑูรย์นะครับที่คิดค้นขึ้นมาเองนะครับผมนะเฮียจะมาโชว์วิธีการทำเมี่ยงปลาหมุนให้เราได้ดูกัน
ครับผม ใช่ได้
ผมขอถามเฮียนิดนึงครับว่าทำไมเมี่ยงปลาหมุนต้องเป็นปลาทับทิมเท่านั้นครับ
มันต้องใช้ปลาทับทิม
ครับ
ปลาถ้าเป็นปลานิลเนี่ยมันก็เป็นปลาเผาธรรมดาที่อยู่บนขา
อือฮึ
มันไม่มีอะไรแปลกใหม่ปลาทับทิมเนี่ยส่วนมากคนจะไม่ค่อยทานกัน
ครับ
พอปลานิลมาย่างเนี่ยสีดำของเขาเนี่ยลูกค้าบางคนไม่ค่อยตอบรับเท่าไหร่
ครับ
สีสันเขาไม่น่าทาน
และสำหรับปลาหมุนของร้านเฮียเนี่ยนะครับผมมีความแตกต่างจากร้านอื่นยังไงบ้างครับ
วิธีการหมุนมากกว่า
ครับ
วิธีการหมุนของเครื่องที่ผมทำขึ้นมานะครับ
ครับ
แล้วก็วัตถุดิบในการใช้การทำปลา
ครับ
การน็อกปลาเราใช้ปลาสด
ครับ
ปลาเป็นๆเลย
และเฮียมีวิธีการในการเตรียมปลาก่อนที่จะเผายังไงครับ
เราน็อกน้ำแข็ง
ครับ
ใช้วิธีการน็อกน้ำแข็งให้ปลานั้นน็ อกเสร็จแล้วเราเจาะคอไม่ผ่าท้องนะฮะที่ร้านจะไม่ผ่าท้อง
อืม ครับ
ใช้วิธีการเจาะใต้เหงือกตรงคอครับแล้วก็เอาดีออกอย่างเดียวเสร็จแล้วก็นำมาคลุกเกลือ
ครับ ครับ
เสียบเข้ากับเหล็กแล้วก็ขึ้นย่างเลย
แล้วอย่างไฟเลยครับผมไฟต้องใช้ไฟแรงแค่ไหนฮะแล้วในการเผาต้องเผานานแค่ไหนครับ
โอ้ ครับไฟเนี่ยผมใช้ถ่านไม้กับถ่านคาร์บอนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้2อย่างนี้ผสมกัน
ครับ ครับ
พอเราลงไปในเตาแล้วเนี่ยเราใช้เวลาเนี่ยจากการคำนวณแล้วเนี่ยประมาณ25 นาที 25 นาทีนี่ถ้าเราขึ้น20 ตัวก็สุกกับพร้อมกันหมดเลย
พูดถึงเมี่ยงเนี่ยนะฮะมันต้องมีอีกอย่างหนึ่งซึ่งเป็นทีเด็ดนั่นก็คือเรื่องของน้ำจิ้ม
ครับผม
น้ำจิ้มของเฮียเป็นยังไงบ้างครับ
เราเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
ครับ
มี2อย่างมีซีฟู้ดแล้วก็มีหวานอันนี้ผม ขอแนะนำเป็นซีฟู้ดก่อนเลยเป็นไฮไลท์ของทางร้านเลยเราใช้พริกสดพริกขี้หนูสวนนะครับใช้น้ำมะนาวแท้เราเริ่มปั่นเนี่ยตอนเปิดร้าน
ครับ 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 ครับ
เราจะไม่ทำอะไรไว้ก่อนแล้วก็น้ำจิ้มตัวที่2ของเราเป็นน้ำจิ้มหวานน้ำจิ้มหวานนี่ก็ใช้น้ำมะขามเปียก
ครับผม ครับ
เคี่ยวเสร็จแล้วก็มีถั่วคั่วซึ่งเราคั่วทุกวัน
โอ้ยฟังแค่นี้แล้วก็อยากจะเห็นวิธีการทำแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรบกวนเฮียช่วยทำให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้
งั้นเราไปดูกันครับ โอ้ตอนนี้ปลาหมุนของเฮียกำลังหมุนติ้วติ้วติ้วอยู่เลยนะฮะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เฮียไม่กลัวเขาเวียนหัวบ้างเหรอครับ
ธรรมดาฮะที่เขาต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วปลาหมุนก็คือมันเป็นการหมุนนะฮะ
ครับ
ทีเดียวเลย20 ตัว
ผมถามนิดนึงว่าดูยังไงว่าอันไหนที่หมุนจนมันสุกได้ที่แล้วครับ
ความเหลืองและดูที่คอ
ความเหลืองนะฮะ
ดูตรงคอ
ครับ
เราเอาออกมาปุ๊บเนี่ยเราจะใช้ครีมจับออกมานะครับเดี๋ยวผมทำตัวอย่างให้ดู
ครับ
อย่างนี้เราออกมาปั๊บเราดูที่คอเลยครับถ้ายังแดงอยู่อย่างนี้ยังไม่สุก
อย่างนี้ยังแดงอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ยังไม่สุกนะครับ
ครับ
ครับน้อยเข้ามา
ครับ
พอดีผมไม่ได้ใส่ถุงมือฮะต้องขอโทษที
ต้องให้เซียนมาทำครับ
<laughs>
มาครับเชิญเซียนฮะ
วิธีการเขาต้องใส่ถุงมือหน่อยกันความร้อน
โอ้โห
ครับน้องเขาจะแม่นเรื่องพวกนี้แหละว่าจะมาดูยังไงก็ต้องฝึกนะครับผมก็ต้องเป็นก่อนอย่างที่บอกฮะอันนี้สุกแล้วฮะขั้นตอนพอสุกปุ๊บเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวผมมีออเดอร์รออยู่ข้างใน
ครับ
นะครับเดี๋ยวผมจะโชว์วิธีการกรีดปลาใส่จานให้เลยอันนี้คือขั้นตอนการนำปลาที่สุกแล้วจะใส่จานให้ลูกค้านะครับ
ครับ ครับ
ขูดนะฮะเราขูดเกลือออกเห็นไหมฮะขูดเกลือออกนะครับ
ขูดเกลือออกก่อน
ครับที่อยู่ตัวปลาเนี่ยเหลืองเลยฮะเหมือนปลาทอดเลยฮะที่ร้านผม
อันนี้กรีดอะไรครับอันนี้
กรีดเพื่อที่จะเพราะเหล็กเนี่ยเขาบีบตัวปลาอยู่
ครับ
เรากรีดให้เขาออกแล้วก็ดึงออกนี่จานครับ
อ๋อกรีดเพื่อให้ดึงออกง่าย
เราส่งใจจาน
ว้าว
นี่ลงมาเลยครับ แล้วก็ยกออกมานะครับมาตรงนี้นะครับ ครับผมนี่ครับวิธีการกรีดปลานะครับเรากรีดออกมาอย่างนี้นะครับแล้วก็แซะเข้าไปที่ใต้หนังของเขาแล้วก็ยกขึ้นมาครับนี่ความร้อนนะฮะเห็นนะฮะ
ครับ ครับ โอ้ย
ควันยังกุ่นอยู่เลยครับ
โอ้ยน่าทานมากเลยครับเฮียครับตอนนี้เมี่ยงปลาหมุนของเฮียไพฑูรย์ก็พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอไปชิมหน่อยนะเฮีย
ครับผม ได้เลย
ครับผมเอาหมุนก่อนครับเฮียเฮียหมุนก่อนครับเฮียหมุนกับผมด้วยนะเฮีย
<laughs> ผม มาหมุนแล้วงงครับ
ไปครับ โอ้โหตอนนี้เมี่ยงปลาหมุนนะครับของที่นี่ก็พร้อมอยู่แล้วนะหน้าตาน่าทานที่สุดในโลกเลยนะครับจะเห็นว่าเนื้อเรียงกันสวยงาม อันนี้ต้องลองชิมแล้วครับ ชึบ โห เดี๋ยวขอชิมก่อนนะครับ ลองชิมเนื้อปลาแบบ สดๆเลยนะครับผมยังไม่ต้องจิ้มอะไรนะฮะ เนื้อปลาของเขาจะมีความนุ่มนะครับผมเนื้อละเอียดนะครับแต่ว่าไม่เละนะครับและที่สำคัญนะไม่มีกลิ่นคาวอย่างที่พี่เขาว่าไว้จริงๆฮะ confirm ครับเดี๋ยวคราวนี้ผมขอลองกับน้ำจิ้มซีฟู้ดบ้างแล้วกันนะครับ จึ๊บ ต้องบอกว่ากลิ่นมะนาวของเขานะหอมติดจมูกมาเลยนะครับ นะครับ เลิศมากเดี๋ยวต่อไปเรามาลองแบบครบสูตรเขานะครับผมก็คือทำเป็นเมี่ยงออกมาแล้วครับผมอยากจะรู้ว่ามันอร่อยแค่ไหนนะฮะมาครับเราเอาผักรองด้านล่างก่อนนะครับนี่ชิ้นเล็กๆใบชะพู อันนี้นิดหน่อย ผักกาดหอมนะครับ นิดหน่อยแน่ ใบสะระแหน่ ผักชี ครับ ใส่เนื้อปลาลงไปด้านบนแบบนี้นะครับใส่ เส้นหมี่ลงไปนิดนึง นี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดครับ แล้วก็ที่เด็ดของทางร้านนะครับผมก็คือน้ำจิ้มหวานครับโปะหน้านิดนึง มาห่อให้พอดีคำนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นเมี่ยง คุณผู้ชมครับพอได้ลองทานแบบเป็นเมี่ยงแล้วนะครับบอกเลยนะครับว่าครบทุกรสชาติจริงๆฮะและที่สำคัญนะครับผมวัตถุดิบทุกอย่างมันรับรู้ได้ถึงความสดใหม่สะอาดของเขาเลยนะครับผมรสชาตินี่ตัดกันจุจ๊าจุจ๊าสะใจมากเลยครับผมสำหรับใครที่อยากจะตามรอยรายการเชฟข้างถนนนะครับมาได้เลยนะครับที่ร้านเมี่ยงปลาหมุน 5 แยกวัชรพลครับร้านตั้งอยู่บริเวณ 5 แยกวัชรพลนะในโครงการ Noble Center ครับร้านนี้นะครับเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 4 ทุ่มเลยนะครับและที่สำคัญถ้าเกิดว่าใครจะมากินเมี่ยงปลาหมุนต้องโทรมาจองก่อนล่วงหน้านะครับ
ไม่ว่าจุดเริ่มต้นของคุณจะเป็นอย่างไร แต่ถ้าคุณมีความพยายามและอดทน ที่จะทำในสิ่งใหม่ๆในชีวิต รู้จักพลิกแพลงและพัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดยั้ง สักวันหนึ่ง คุณก็จะพบกับความสำเร็จ เช่นเดียวกันกับเฮียทูน เจ้าของร้านเมี่ยงปลาหมุน 5 แยกวัชรพล คนนี้แน่นอนเลยล่ะค่ะ